สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าพูนสิพาไปขัวหมักหอยค่ะ ขัวหมักหอยแดดก็ร้อนร้อนไปขัวหมักหอยทุ่งนาค่ะ มาเบิ่งวิถีชีวิตการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านนอกค่ะ มื้อนี้สิไปขัวหอยเป็น เอ่อ หมักหอยจูบค่ะ หรือหมักหอยขมนะคะ หม้องที่สิไปขัวนี่ก็สิเป็นสระเก่า หนองน้ำเก่า พอถึงฤดูแล้งนี่น้ำก็สิแห้ง ก็สิพากันไปขัวหอยหรือขุดหอยล่ะค่ะ หน้านี้หอยก็สิจำศีลค่ะ ไปขุดหอยมา มาเบิ่งนำกันค่ะ มาเบิ่งวิถีชีวิตการหาอยู่หากินของชาวชนบทชาวอีสานค่ะ ขุดง่ายๆบ่ขุดยากคือปูเด้อค่ะ หอยขมนี่สิอยู่ตื้นๆ ใช้เสียมโซกไปก็สิเห็นหอยเลยค่ะ รู้สึกว่าหอยมีหลายค่ะ พาลูกพาหลานมาเล่นทุ่งไร่ทุ่งนาหาหอย แดดก็ร้อนร้อน หอยก็หลายอยู่ค่ะ ขุดง่ายๆ ทางบ้านเราเอิ้นว่ามาขัวหอย อากาศร้อนร้อนเดือนมีนาค่ะ มีแต่หอยขมค่ะ บ่มีหอยอื่น บ้านเราเอิ้นว่าหอยจูบค่ะ เอาไปอ่อม เอาไปแกง เอาไปต้ม ได้หมดค่ะ หอยจูบ แซ่บค่ะ เฮ็ดเมนูอีสานบ้านเรา มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะ แฮ่งขุดแฮ่งมันแฮ่งม่วนค่ะ แต่ว่าอากาศนี่อยากร้อนค่ะ ร้อนหลาย ปูสาดนั่งขุดเลยค่ะ เพราะว่าดินแห้งๆ หนองน้ำเก่าถึงหน้าแล้งน้ำก็สิแห้ง หอยก็สิจำศีลค่ะ ได้หอยหลายอยู่ค่ะมื้อนี้ แล้วแลงอยู่ เป็นคลิปที่บ่มีสาระเด้อค่ะ ผู้ใดมักวิถีชีวิตแบบนี้ก็มาเบิ่งนำกันค่ะ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะเนาะ เป็นความสุขในการหาอยู่หากินของคนอีสานชนบทค่ะ แฮ่งขุดแฮ่งพ้อหลาย แฮ่งมัน ขุดไปแล้วก็สิไปแช่น้ำไว้จักสองสามมื้อพู้นล่ะค่ะ เพื่อให้หอยเขาคายดินคายหญ้าออกมาค่ะ แล้วจั่งสินำไปล้างให้สะอาด จั่งสินำไปปรุงอาหารได้ค่ะ ได้หอยหลายอยู่ค่ะ เกือบครึ่งคุ ครึ่งคุถังพู้นล่ะค่ะ มื้อนี้ก็สิเอาส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ